สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกนกรสอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้ว เราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารกันค่ะ โดยหัวข้อจะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ ๆ อยู่ 2 หัวข้อนะคะ ก็คือการแยกสารผสมเนื้อเดียว และการแยกสารที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกก่อนค่ะ การแยกสารผสมเนื้อเดียวค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ เราจะลงรายละเอียดที่การแยกสารผสมเนื้อเดียว ด้วยวิธีการระเหยแห้งค่ะ ค่ะนักเรียน ลองดูสิคะ รูปที่ครูกำหนดให้ ในขวดทั้ง2ขวด นักเรียนลองสังเกตดูค่ะ สังเกตเห็นอะไรบ้าง ไหนบอกครูหน่อยสิ ในขวดทั้ง2ขวด เรามองเห็นเป็นสารที่มีเนื้อสารเป็นเนื้อเดียวกันเลยถูกไหมคะ ขวดสีฟ้าหัวปั๊ม จำได้ไหมเอ่ย รู้จักกันไหมคืออะไร สิ่งที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเราเลย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนั่นเอง เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ มีสารมากกว่า1ชนิดหรือเปล่านะที่ผสมกันอยู่ข้างในนั้น หลายคนอาจจะตอบได้ว่ามีสารมากกว่า1ชนิด ลองมาดูสิคะว่ารูปนี้คือรูปอะไร ใครรู้จักบ้างเอ่ยว่าคืออะไร คือนาเกลือใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะตอบได้ว่าคือนาเกลือหรือเปล่าครูเห็นกองสีขาวๆอยู่ นาเกลือเนี่ยเขาเป็นใช้กระบวนการแยกสาร แยกเอาเกลือออกจากน้ำทะเล ลองคิดดูสิคะว่าเขาทำวิธีไหนหน้าที่จะแยกเอาเกลือออกมาจากน้ำทะเลได้ ใครตอบครูได้บ้างคะ คำตอบเก็บไว้ในใจก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองทำกิจกรรมร่วมกันก่อน แล้วหลายๆคนอาจจะตอบคำถามจากที่ครูถามจากภาพได้ รูปต่อไปดีกว่า ลองดูซิว่าสารที่อยู่ในหลอดทดลองที่ครูกำหนดให้ มีอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ มีน้ำกลั่น สารละลายโซเดียมคลอไรด์ สารละลายน้ำส้มสายชู ใช่ไหมคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าสารทั้ง3ชนิดที่อยู่ในหลอดทดลองทั้ง3หลอดนั้น มีลักษณะเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ หลายคนอาจจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเลย เป็นสารละลายใสๆเหมือนกันเลย แล้วของเหลวทั้ง3หลอด นักเรียนคิดว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมนะหลายคนรู้จักน้ำกลั่นอยู่แล้ว บอกว่าน้ำกลั่นเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ แล้วน้ำเกลือล่ะคะ น้ำเกลือหรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์ล่ะคะ แล้วน้ำส้มสายชูล่ะ เป็นสารผสมหรือเปล่า เราเรียนเรื่องสารประกอบมาแล้วหลายคนอาจจะตอบคำถามนี้ได้ แล้วถ้านักเรียนคิดว่าสาร เหล่านี้เป็นสารไม่บริสุทธิ์หรือเป็นสารผสม เราจะมีวิธีแยกสารองค์ประกอบออกจากสารผสมเหล่านี้ได้อย่างไร เรามาลองทำการทดลองกันดีกว่าค่ะ ครูจะให้นักเรียนทำการทดลองในกิจกรรมที่ชื่อว่า องค์ประกอบของสารผสมเนื้อเดียว ซึ่งจะทำให้นักเรียนรู้วิธีการแยกสารผสม วิธีนี้ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นเลย ดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนค่ะ มีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองนี้มีทั้งหมด 7 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องมีไม้ขีดไฟค่ะ เตรียมไม้ขีดไฟ 1 กลัก 2. หลอดทดลองขนาดกลาง 3 หลอดค่ะ 3. จานหลุมโลหะ 1 อัน 4. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมกับที่กั้นลม 1 ชุดค่ะ 5. น้ำกลั่น 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร 6. สารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือสารละลายน้ำเกลือนั่นเองหรือที่เราเรียกว่าเกลือแกงนะคะ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร 7. สารละลายน้ำส้มสายชู 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ก่อนที่จะทำการทดลองนะคะนักเรียน เรามาแบ่งกลุ่มกันก่อนค่ะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเพื่อช่วยกันทำการทดลองทำเป็นกลุ่มนะคะ แล้วให้แต่ละกลุ่มร่วมกันสังเกตสารละลายทั้ง 3 ชนิดค่ะ ว่ามีลักษณะเหมือนหรือต่างกันยังไงก่อนที่เราจะนำไปทดลองค่ะ แล้วเมื่อเราสังเกตอย่าลืมบันทึกผลด้วยนะคะ สังเกตอย่างเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะลืม แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนหยดน้ำกลั่น สารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือน้ำเกลือ และสารละลายน้ำส้มสายชู ลงไปในจานหลุมโลหะตามรูปเลยค่ะ โดยแต่ละ1หลุมเนี่ยให้หยดสารเพียงแค่ชนิดเดียวนะคะ แล้วแต่ละหลุมเนี่ยให้หยดแค่3หยดก็พอค่ะ หลังจากนั้นต้มจนแห้งแล้วสำคัญเลย สังเกตและบันทึกผลการทดลองด้วยค่ะรู้วิธีการทดลองแล้ว ก่อนที่เราจะลงมือทำการทดลองกันจริงๆ ครูอยากจะให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนนะคะ คำถามที่1ค่ะ ปัญหาของการทดลองนี้คืออะไร ใครตอบได้บ้างคะ ทำไมเราต้องทำการทดลองนี้นะ เราต้องการอยากรู้วิธีการแยกองค์ประกอบของสารผสมโดยวิธีการระเหยแห้งใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วข้อ2นะคะ การทดลองนี้เราต้องระวังอะไรกันบ้าง ต้องระวังเลย 1 ทำเครื่องหมายประจำหลุมของจานหลุมโลหะที่เราหยดสารไปแต่ละหลุมด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสับสนนะ เพราะว่าสารทุกชนิดมีหน้าตาคล้ายกันเลยค่ะ และ2เลยสำคัญนักเรียนอย่าหยดสารเยอะเกินไปนะคะครูให้หยดแค่3หยดเองไม่อย่างนั้นตอนที่สารเดือดอาจจะปนเปกันหมดก็ได้ผลการทดลองเราก็จะไม่ได้ผลตามที่เราคาดหวังนะคะแล้วหลังจากที่เราต้มสารผสมเนื้อเดียวจนแห้งแล้วนักเรียนจะคาดคะเนผลการทดลองนี้ว่ายังไงบ้าง ไหนใครคาดคะเนผลว่ายังไงบ้างนะ สารตัวแรกเลยน้ำกลั่น คิดว่ายังไงคะหลายคนอาจจะบอกว่าน้ำระเหยไปจนหมดไม่เหลืออะไรเหลืออยู่เลยแล้วน้ำเกลือล่ะน้ำเกลือหรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์มีใครตอบบ้างว่ามีผงเกลือสังเกตเห็นผงเกลือติดอยู่บนจานโลหะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเอ๊ะจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ สุดท้ายสารละลายน้ำส้มสายชูค่ะอาจจะมีคนตอบถูกนะคะว่ามีกลิ่นฉุนเพราะว่าบางคนอาจจะเคยใช้หรือเคยรับประทานน้ำส้มสายชูนะคะอาจจะเคยได้กลิ่นของน้ำส้มสายชูอยู่เดี๋ยวเรามาลองทำการทดลองดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าผลการทดลองเป็นแบบที่เราคาดคะเนไว้หรือเปล่าลงมือทำการทดลองกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่นักเรียนทราบวิธีการทดลองแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการทดลองให้นักเรียนดูก่อนค่ะค่ะนักเรียนก่อนอื่นนะคะครูจะขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้ก่อนค่ะ 1นะคะ ไฟแช็กหรืออาจจะใช้เป็นไม้ขีดไฟก็ได้นะคะ2นะคะหลอดทดลองขนาดกลาง3หลอดค่ะ 3. จานหลุมโลหะ1อันค่ะ 4. ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมกับที่กั้นลม1ชุดค่ะ 5. น้ำกลั่น1ลูกบาศก์เซนติเมตร 6. สารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือน้ำเกลือนะคะ1ลูกบาศก์เซนติเมตรและ 7. สารละลายน้ำส้มสายชู1ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะเราจะมีหลอดหยดค่ะเพื่อใช้ในการหยดสารละลายลงบนจานหลุมโลหะค่ะ ค่ะนักเรียนเราจะมาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะหยดสารทั้ง3ชนิดลงบนจานหลุมโลหะตามเบอร์ที่เรากำหนดไว้เลยนะคะหลุมที่1ครูจะบรรจุเป็นน้ำกลั่น3หยดนะคะ หลุมที่2นะคะจะเป็นน้ำเกลือหรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์3หยดนะคะ หลุมที่3นะคะจะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ3หยดเช่นกันค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะจุดไฟ กับตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ให้ความร้อนกับสารละลายสักครู่นะคะแล้วนักเรียนลองดูผลการทดลองค่ะ ค่ะเราให้ความร้อนไปกับสารละลายนักเรียนจะสังเกตเห็นสารละลายเริ่มเดือดนะคะ ของเหลวจะเริ่มระเหยออกไปจากสารละลายทั้ง3ชนิดค่ะ ผลที่นักเรียนสังเกตได้ก็คือ หลุมที่1นะคะน้ำกลั่น จะของเหลวระเหยหมดจะไม่มีอะไรตกค้างเหลืออยู่เลย สารละลายโซเดียมคลอไรด์นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า จะมีเกล็ดสีขาวค้างอยู่ในจานหลุมโลหะนะคะ ส่วนหลุมที่3นะคะ น้ำส้มสายชูจะไม่เหลือสารอะไรค้างอยู่เลยคล้ายๆกับน้ำกลั่นนะคะแต่เมื่อกี้เราจะได้กลิ่นของน้ำส้มสายชูระเหยขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ผลการทดลองของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อเราทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วอย่าลืมสังเกตผลการทดลองและบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทำการทดลองแล้วได้ทำตามขั้นตอนที่ครูบอกไว้หรือเปล่าคะ แล้วบันทึกผลการทดลองครบแบบของครูหรือเปล่า หลายคนอาจจะบอกว่าหนูบันทึกครบเหมือนครูเป๊ะเลย เรามาเปรียบเทียบผลกันดีกว่าค่ะว่าผลการทดลองของนักเรียนเหมือนของครูหรือเปล่า มาดูผลการทดลองของครูกันค่ะ ในตารางนะคะครูสังเกตสารทั้งหมด3ชนิดได้แก่น้ำกลั่นสารละลายโซเดียมคลอไรด์แล้วก็สารละลายน้ำส้มสายชู ก่อนให้ความร้อนเป็นยังไงคะเราสังเกตเห็นอะไรบ้าง ที่บันทึกไว้ก็คือสารทั้ง3ชนิดมีลักษณะใสไม่มีสี อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงก็ได้ว่าใครอาจจะเห็นน้ำส้มไม่ใช่เห็นใครอาจจะได้กลิ่นน้ำส้มสายชูตั้งแต่ก่อนต้มอาจจะมีกลิ่นอ่อนๆออกมาก็บันทึกได้นะคะไม่ผิดค่ะแล้วหลังต้มล่ะคะเป็นยังไงคะ น้ำกลั่นน้ำระเหยไปจนหมดในจานหลุมไม่เหลือสารอะไรเลย แต่ละกลุ่มเป็นเหมือนครูไหมคะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์หลังจากให้ความร้อนไปแล้วปรากฏเห็นเป็นของแข็งสีขาวค้างอยู่ในจานหลุมโลหะ แล้วสารละลายน้ำส้มสายชูล่ะคะ พอให้ความร้อนปุ๊บกลิ่นฉุนเลยเหม็นมากๆเลยหลายคนบอกว่าเหม็นมากเลยครู ใช่ค่ะแล้วเป็นยังไงพอให้ความร้อนปุ๊บ สารก็ระเหยออกไปหมดไม่เหลืออะไรอยู่ในจานหลุมเลย ได้คำตอบเหมือนของครูใช่ไหมคะ แต่ใครไม่เหมือนไม่เป็นไรนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามหลังการทดลองกันค่ะเมื่อเราทำการทดลองเสร็จแล้วเราก็ต้องตอบคำถามให้ได้ด้วย คำถามข้อแรกค่ะสมบัติของสารทั้ง3ชนิดก่อนต้มเหมือนกันหรือไม่อย่างไร อันนี้เราสังเกตอยู่แล้วเป็นยังไง หน้าตาคล้ายกันเลยถูกไหมคะ แต่มีกลิ่นต่างกันเมื่อกี้บางกลุ่มอาจจะตอบอยู่แล้วว่า น้ำส้มสายชูมีกลิ่นฉุนออกมา คำถามที่2ค่ะ เมื่อต้มสารทั้ง3ชนิดแล้วให้ผลอย่างไรเมื่อต้มน้ำกลั่นเป็นยังไงคะน้ำกลั่นระเหยไปจนหมดไม่เหลือสิ่งใดเหลืออยู่เลย น้ำเกลือหรือว่าสารละลายโซเดียมคลอไรด์ ของเหลวระเหยไปจนหมดแต่มีสารสีขาวเหลืออยู่ในจานโลหะ นะคะแล้วก็สารละลายน้ำส้มสายชูมีกลิ่นฉุนระเหยหมดไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ใครได้คำตอบคล้ายๆแบบนี้ก็ถือว่าถูกนะคะมาดูคำถามที่3นะคะ สรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไรเราทำการทดลองมาแล้วนักเรียนจะสรุปผลการทดลองนี้ยังไงกันบ้างคะสรุปสั้นๆเลยบอกว่ายังไง สารผสมเนื้อเดียวที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย อาจจะเป็นสารเพียงชนิดเดียวหรืออาจจะเป็นสารที่มีองค์ประกอบหลายชนิดอยู่ในนั้นก็ได้ ซึ่งเราเนี่ยสามารถแยกองค์ประกอบที่เป็นของแข็งที่ละลายอยู่ในของเหลวได้โดยการนำไปต้มจนของเหลวนั้นระเหยไปจนหมดหรือที่เราเรียกว่าการระเหยแห้งนั่นเองค่ะหลักการระเหยแห้งนักเรียนจะสามารถนำมาใช้อะไรในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างบางคนอาจจะนึกถึงภาพแรกนะคะที่ครูโชว์ไว้ตั้งแต่แรกก็คือการทำนาเกลือนั่นเอง หรือใครเคยมีประสบการณ์เคยเห็นร้าน ทำทอฟฟี่เขาก็ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะก็คือการเคี่ยวให้น้ำระเหยออกจากน้ำเชื่อมใช่ไหมคะแล้วก็จะได้น้ำตาลที่ออกมาทำเป็นขนมหวานหรือทอฟฟี่นั่นเอง นะคะแล้วก็ สารประกอบเนื้อเดียวนี้มีองค์ประกอบเป็นของแข็งละลายในของเหลวนักเรียนจะแยกองค์ประกอบนี้ได้ด้วยวิธีใดบ้างใครตอบคำถามนี้ได้บ้างคะคำถามนี้ง่ายๆก็คือตอบว่าวิธีการระเหยแห้งนั่นเองนะคะค่ะเรามาสรุปความรู้กันดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมไปแล้วเราได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการระเหยแห้งว่าอย่างไรบ้างสรุปความรู้เลยว่ายังไงการระเหยแห้งเป็นการแยกองค์ประกอบของสารผสมเนื้อเดียว ที่ประกอบด้วยของแข็งละลายอยู่ในของเหลว ด้วยวิธีการนำไปให้ความร้อนจนของเหลวนั้นระเหยไปจนหมด ดูจากรูปก็ได้นะคะกลับมารูปคล้ายๆรูปแรกเลยที่ครูให้ไว้ก็คือ รูปการทำนาเกลือนั่นเอง เราจะได้เกลือออกมาจากน้ำทะเลได้ยังไง เราก็ต้องระเหยเอาน้ำแยกออกจากน้ำทะเลเราถึงจะได้เกล็ดเกลือออกมานั่นเองค่ะค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมและสรุปความรู้กันไปแล้วหวังว่านักเรียนจะเข้าใจวิธีการระเหยแห้งนะคะไม่ยากอย่างที่เราแบบกลัวเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อมีความรู้แล้วครูอยากจะให้นักเรียนทำผลงานเอามาแชร์กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ อยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างการนำหลักการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้ง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง แล้วก็นำความรู้นั้นมาเขียนอินโฟกราฟิกนะคะ เพื่อบอกว่าการระเหยแห้งนั้นทำได้อย่างไร แล้วหลังจากนั้นครูจะประเมินผลงานนักเรียนค่ะ โดยอินโฟกราฟิกที่นักเรียนทำมานั้น ครูจะพิจารณาเกณฑ์ทั้งหมด 3 หัวข้อ หัวข้อแรกเลยครูจะพิจารณาจากความสำคัญของเนื้อหานะคะ ที่นักเรียนใส่เข้าไปในอินโฟกราฟิกว่าครบถ้วนหรือเปล่า ความถูกต้องของเนื้อหา ว่าเนื้อหามีความถูกต้องแค่ไหน และเกณฑ์ที่ 3 ก็คือการออกแบบความสวยงาม ว่าวางจัดตำแหน่งเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งแต่ละกลุ่มแน่นอนค่ะ อาจจะได้คะแนนไม่เท่ากัน อยากได้คะแนนสูงสุดทำอย่างไรบ้าง ให้ดูตามระดับคะแนนที่ครูกำหนดไว้ในเกณฑ์ในตารางเลยนะคะค่ะ แล้วหลังจากนั้นทุกกลุ่มจะได้นำเสนออินโฟกราฟิกของตัวเอง หน้าชั้นเรียน แล้วเราจะมาร่วมโหวตกันนะคะว่า กลุ่มไหนที่มีผลงานดีเด่นที่สุด ครูจะนำผลงานของนักเรียนไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ของโรงเรียนค่ะ หรือไม่ก็เราเอามาโพสต์ใน Facebook ของโรงเรียนกันดีกว่านะคะ ผลงานดีเด่นของเราจะได้แชร์กับเพื่อนๆในโรงเรียนด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้เรื่องการแยกสารด้วยวิธีการระเหยแห้งไปแล้ว ในบทเรียนถัดไปเราจะมาแยกสารด้วยวิธีอะไรกันนั้น ลองติดตามในคลิปความรู้เรื่องต่อไปเลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ